สวัสดีครับทุกคนวันนี้นะครับผมก็ ไม่มีคอนเทนต์อะไรช่วงนี้ก็เลยมาเปิดพอร์ตภาพให้ดูนะครับ ก็คือภาพที่ขายได้ทั่วๆไปในเดือนนี้ละกันนะครับผม ตอนนี้ก็มีอยู่108โหลดนะครับของเดือนนี้ท่าทางจะน้อยกว่าเดือนที่แล้วนะครับ แต่ว่ามันมีโหลดใหญ่นะครับ ก็เลย ราคาจะสูงหน่อยเนาะอ่ะเรามาดูกันเลย ตั้งแต่วันแรกก่อนนะนี่ ตั้งแต่วันแรกก็4โหลดนะครับ background นะผมก็ถ่ายผ้าถ่ายกระดาษอะไรพวกนี้แหละนะ ก็ 0.10 นี่ก็ background อีกนะครับ อาจจะเป็นอันนี้ผมอาจจะถ่ายด้วยแบบผ้าอะไรนะ ไม่ใช่เป็นกระดาษแข็งสีเหลือง แล้วก็อาจจะเอาไฟส่องตรงกลางอะไรอย่างเงี้ยครับ 17 โหลดแล้วนะ ขายดีนะรูปเนี้ย รูปนี้สมัยก่อนเลยนู้นตั้งแต่ปี 2020 นะครับ ก็เป็นภาพน้ำที่ใส่ใน <laughs> ใส่ในขันนะครับ แล้วก็ทำเป็นหยดๆนะครับ ก็ขายได้1โหลด แล้วก็อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งภาพ wooden table นะครับ ที่ว่าขายได้ ดีอยู่เหมือนกัน 10 โหลดนะครับผม อันนี้ก็ใช้เทคนิคการซ้อนภาพเล็กๆน้อยๆนะครับ ไม่ได้ยากอะไร ต่อไปวันที่ 2 วันพุธ รูปนี้รูปน้ำนี่น้ำนี้ก็ขายดีนะครับ รูปน้ำเป็นหยดเป็นหยดเลยจำไม่ได้ว่าถ่ายได้ยังไงนะตอนนั้นนะ <laughs> ได้แบบนี้นะฮะ รูปเทียนน้องเทียนอันนี้ก็ขายดีมากเลยนะครับ 19 โหลดแล้ว background สีดำนะครับ นี่ก็ของขายดีของผม อันนี้ก็ขายได้เรื่อยๆนะครับ ภาพ background แบบนี้เอาไฟส่องนิดนึงใช้กระดาษแข็งนิดหน่อย หมุนเลนส์ให้เบลอก็ขายได้เรื่อยๆ background อันนี้อีกแล้วเมื่อกี้ที่เห็นกันนะ ขายดีจริงๆนะฮะอันนี้ background สีดำอีกแล้วอันนี้เป็นรูป top 2ในพอร์ตนะครับสำหรับในหมวด background สีดำนะครับ ที่ขายดี 119 โหลดแล้ว วันที่ 3 กันต่อนะฮะ วันพฤหัสนะครับมี 3 โหลดนี่ back เอ้ยไม่ใช่เป็นน้ำอันนี้รูปน้ำโอ้ยน้ำอะไรไม่รู้ดูดิไม่สวยเลยนะถ่ายตอน 2020 อ่ะแต่ก็ขายได้นะฮะ แล้วนี่อันนี้ผมถ่ายไอ้โต๊ะคอมนะครับเก้าอี้คอมที่มันเป็นผ้านวมอะไรเงี้ยแต่มันเป็นรอยหยักๆนะครับ ก็ขายได้1โหลด Wooden Table อีกแล้ว Wooden Table รูปนี้เป็นรูปที่ขายดีที่สุดนะครับ ได้ 75 โหลด 75 โหลด นี่ ก็ไปต่อกันที่วันที่ 4 เนาะ วันที่ 4ภาพน้ำช่วงแรกๆเลยถ่ายไม่ค่อยเป็นเนี่ย ก็ขายได้นะครับ ย้อมทรงย้อมสีไม่เป็นตอนนั้น ลบไม่ได้ ลบพื้นหลังขาวไม่ได้ด้วย ภาพนี้อ๋อเป็นภาพ ผ้านะครับ อันนี้เป็นภาพผ้า เป็นภาพผ้าเป็นริ้วๆนะครับ อันนี้ wooden table นะครับ8โหลด เนี่ยผมก็ส่งซ้ำๆเดิมๆ background อีกแล้วอันนี้เป็นภาพ top ที่สุดนะครับ168โหลดนะครับ ภาพ background ดำที่ top ที่สุดใน พอร์ตของผมแล้ว เยอะที่สุดในทุกหมวดแล้วด้วยนะครับ ไปวันที่ 5 กันต่อ อ๋อวันที่ 5 ไม่มีเนาะวันที่ 6 ไม่มีมาวันที่ 7 เลยหายไป 2 วันนะครับ ไม่มีโหลด รูปนี้ก็เป็นรูปที่เพิ่งส่งไปไม่นานนะครับ เริ่มขายได้มีแววจะขายดีเหมือนกันนะ เป็นแบบ welcome drink อะไรพวกนี้ในรีสอร์ทนะครับ เป็นน้ำผลไม้อะนะ background ดำอีกแล้ว รูปเดิมอีกแล้ว background ดำขายได้ตลอดนะฮะ ถ่ายไปเถอะครับ ถ่ายได้แน่นอน นี่ อันนี้เป็นน้ำถ่ายน้ำแล้วผมใส่สีผสมอาหารไป อันนี้ก็เป็นหมวดที่ขายดีนะครับ น้ำสีส้มๆอย่างเงี้ย 7แล้ว 8 กันต่อ นี่ 8 รูปแรกรูปเทียนรูปนี้แหละครับ 7โหลดนะครับ แล้วก็รูปไม่สวยด้วยดูดิ รูปไม่ค่อยสวยเลยรูปนี้เหมือนจะชัดไม่เยอะด้วย แต่ว่าผมได้ 80.75 เหรียญในวันนั้นจำได้ใช่ไหมครับ ที่ผมตื่นเต้นนะฮะ แล้วก็มาได้รูปน้ำน้ำอันนี้ย้อมก็ย้อมเป็นสีชมพูอะไรอย่างนี้เนาะ 1.23 อันนี้ย้อมด้วยโปรแกรม อันนี้ก็เหมือนกัน 1.23 เอ้ยไม่ใช่สิ เออใช่ใช่เช็คผิด อันนี้ได้2ถึง2โหลดเลยนะครับ วันนั้น Wooden Table นี่ซื้อโดนซื้อไป2โหลดก็ขายดีเนาะ อันนี้ก็2โหลดเหมือนกันนะครับ background ขายได้เรื่อยๆ อันนี้อีกแล้วต้องเปิดเร็วๆหน่อย อันนี้ก็เป็น background นั่นแหละ บางทีผมใช้กระดาษแข็ง บางทีผมใช้ผ้าอะไรเงี้ยนะ แต่ส่วนใหญ่ถ้าเรียบๆอย่างนี้ก็อาจจะใช้กระดาษแข็งนะครับ แล้วก็ไปย้อมสีเอาก็ได้ บางทีเราซื้อมาแค่สีเดียว แล้วเราก็ไปย้อม ในโปรแกรมนะฮะ อันนี้ก็ขายได้เรื่อยๆนะครับ background สีดำไป เอาถึงวันที่ 10 ก่อนแล้วกันนะครับ 5โหลด อันนี้ น้ำ นี่รูปน้ำนี่ก็ รูปเทียน เห็นไหมเดิมๆเลยครับ อันนี้ถ่ายไว้ตั้งแต่ 2019 อันนี้ก็เริ่มขายดีนะครับ เป็นภาพ isolate พื้นหลังสีขาวนะครับผม เป็นรูปใบไม้ รูปต้นหญ้าอะไรนั่นแหละ เทียนอีกแล้วเนี่ย เราก็ถ่ายอยู่หมวดเดิมๆ มันก็ขายได้เรื่อยๆครับเนี่ย ประมาณนี้ วันที่ 10 ไป เราเปิดถึงวันที่ 10 ก่อนเนาะ อันนี้อีกแล้ว อันนี้ก็ขายดี background ล้วนๆครับส่วนใหญ่ นี่เห็นไหม มันก็ยังขายได้แหละครับ ถ่ายเดิมๆ มันก็ยังขายได้เรื่อยๆ ผมก็เลยถ่ายรูปน้ำ โอเค เอา 10 วันประมาณนี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ